หาอาหารเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิได้กินหยังมื้อนี้ จักสิได้แนวกินหยังน้อมื้อนี้ ตึกมันกระดุงก่อนพี่น้อง มันสิถืกอยู่บ่ ยอมันกระดุงก่อน เป็ดมันโกดพี่น้องเอ้ย กระดุง อันนี้ก็มีเผิ้งน้อยพี่น้องเอ้ย มาอยู่อันนี้ <coughs> ว้าย เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เผิ้งน้อยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เผิ้งมาอยู่อันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เผิ้งเฮา <laughs> นะ เดือน 5 จ้ะพี่น้อง ประมาณเดือนไทยนี่ก็ประมาณเดือนนะ เดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ย ลมหนาวพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ ค่อนข้างสิบ่สบายแล้ว ข้อยก็ได้ เอามากระดุงก่อนพี่น้องเอ้ย สิถืกอยู่วะ เอิบ โอ้ พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่พี่น้องเนาะ พอได้กินพี่น้อง ปลาเข็ง <laughs> สองตัว <laughs> ปล่อยมันซะ หากินแนวใหม่พี่น้องเอ้ย เป็นลำห้วย ปลาหลายเด้พี่น้อง ลำห้วยนี่ เป็นฮ่องนะ คนผู้ไทยเอิ้นฮ่องนะ โอ้ย กลับก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งมื้อเช้านี่ก็บ่ถืก กลับก็ได้ เบิ่งหวายก่อน พอตัดแกงแล้วบ่หวาย นกเขาก็หลายหลายพี่น้อง โอ้ ไม่พอตัดแกงแล้ว เดี๋ยวมาตัดหวายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แกงกิน กินเฮ็ดอาหารเช้าเนาะ คือแกงใส่เนื้อซี่โครงมานะมื้อนี้ ซื้อเนื้อซี่โครงมา เนื้อซี่โครงงัวพี่น้องเอ้ย หญ้ากะงัวเขามาลักกินพี่น้องเอ้ย บ่อยู่เถียง งัวน้อยมาพี่น้อง ลุมันน่ะนะ เขาบ่ผูกมัน เลยบ่ขึ้นนะ สิไปได้เอาหญ้าปุพู้นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งงัวเบิ่งควายก่อน เอาฮำให้กินกี้นี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลามันขึ้นมากินฮำ บ่ได้เกือมันเหิงละ บ่ได้เอาฮำมาให้มันกินเหิงละพี่น้องเอ้ย มาแต่ละซอด ฮะ มาไส มาหน่อยแม่ มาพี้ อยู่กับสัตว์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ได้ แต่ละมื้อละเว็น <laughs> เอาสัตว์เป็นหมู่เป็นเพื่อนพี่น้องเอ้ย นาไกลบ้าน ได้ กินหมดแล้วบ่ฮำนะ ฮะ กินหมดแล้วฮำนี่ โอ้ กินหมดไวแท้น้อ มานลุแล้วตัวนี้ มานลุ นี่ อันนี้ก็ลุเพิ่น อันนี้ก็ ผักขม เออ ฮะ เออ กินหมดแล้วบ่ฮำนะ ฮะ กินหมดแล้วฮำ โอ้ ใหญ่แล้ว มาน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขุนฮักพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ควายตัวนี้นะ สุดยอดเลย อ้าว คือกินบ่หมดเนี่ย ฮะ คือกินบ่หมดเนี่ย เอาไปเถอะ หมู่ได้เนี่ย เฮ้ย ผักขมกินบ่ เอ้า ขุนฮักมันบ่ค่อยกินฮำพี่น้อง ให้ผักขมเนี่ยกินดิ กินฮำ จุบๆ เลย ให้ผักขมหมดเด้ เอ้า กินเลย เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเอาะ จักหน่อยกูจั่งเอาะ โอ้ย เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย คือควายได้ ควายชนได้ เพิ่นอยู่นำเดียวพี่น้อง งัวกับควาย <laughs> แต่กี้ทีแรกกะหายเดียวอยู่เด้พี่น้อง ชนกันอยู่ เดี๋ยวนี้รถย่าแล้วพี่น้อง เพิ่นอยู่นำกันเฉยเลย นอนกะกองกันกุนพูนอยู่พี่น้องเอ้ย มันฮักเนี่ย โอ้ เห็นบ่ เอ๊ะ จังอ้อ โอ้ เพิ่นแพงกันพี่น้อง เพิ่นหยอกกัน <laughs> เออ มีขวัญน่ะนี่ ชาวบ้านเขาเอางัวออกก่อนละ ให้เขาออกก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ พร้อมกันมาแล่นไปหากันบาดนี่ ไปเนาะ ขวัญเมืองอะ มาลุ พี่น้อง บ่มีหยัง มื้อนี้ก็สัพเพเหระนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้ ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเขามาเบิ่งเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจผมมาตลอด ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง